ด้านจังหวัดตราดนะคะก็เตรียมจัดตั้งศูนย์บริการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวแบบเบ็ดเสร็จค่ะเพื่อจัดระบบแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาลาวและกัมพูชาเฉพาะกิจการประมงทะเลรายใหม่ในเดือนเมษายนนี้ค่ะ นายณรงค์ธีรจันทรางกูลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานการประชุมจัดระบบแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาลาวและกัมพูชาเฉพาะกิจการประมงทะเลรายใหม่โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมที่ศาลากลางจังหวัดตราดโดยคณะรัฐมนตรีเห็นชอบแนวทางการจัดระบบแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาลาวและกัมพูชาหลังวันที่ 31 มีนาคม 2558 และให้กระทรวงมหาดไทยจัดสถานที่ตั้งศูนย์บริการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวแบบเบ็ดเสร็จ สำหรับจังหวัดตราดเป็นศูนย์บริการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวแบบเบ็ดเสร็จเฉพาะกิจการประมงทะเลรายใหม่ที่อาคารสนามกีฬาในร่มอบต.วังกระแจะตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนถึง 30 มิถุนายน 2558 ส่วนที่อำเภอคลองใหญ่จะเปิดที่ศาลาประชาคมอำเภอคลองใหญ่ตั้งแต่วันที่ 7 เมษายน 2558 เป็นต้นไปนายจ้างที่มีแรงงานเฉพาะกิจการประมงทะเลใหม่ต้องนำแรงงานต่างด้าวไปจดทะเบียนตรวจสุขภาพขออนุญาตทำงานและทำบัตรประจำตัวประชาชน